สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมเตอร์ where2run ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวเสื้อวิ่งนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องของเสื้อวิ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ แล้วก็เสื้อวิ่งตัวใหม่ที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าผมได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว และผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเสื้อวิ่งที่ดีแน่นอน เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ผมสั่งตัวนี้มาใช้เองนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิว first impression ว่าความประทับใจแรกว่าใส่แล้วจะรู้สึกดีตามราคาหรือเปล่า หรือว่าตามที่ได้ยินมาหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่ผมจะแกะกล่อง เสื้อตัวนี้นะครับ ก็อยากจะพูดถึงเสื้อที่ผมปกติแล้วเนี่ยผมใส่เป็นประจำในการฝึกซ้อมนะครับ จะใส่เสื้ออะไรก็ได้ไม่ซีเรียส แต่ว่า ถ้าใส่สบายก็จะดีมาก เสื้อพวกนี้เป็นเสื้อที่ผมใส่ประจำอย่างเช่นตัวเนี้ย นี่ก็ของยี่ห้อ Blue นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อ trail ของเขา ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วยี่ห้อนี้เนี่ยผมจะชอบเสื้อตัวที่เป็น road ของเขามากกว่า ซึ่งก็คือตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองไปเช็คดูได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามทาง IG นะครับหรือว่าทาง Facebook ก็จะเห็นผมใส่ตัวนี้อยู่บ่อยๆ เพราะผมรู้สึกว่า เบาสบายนะครับ แล้วก็ เวลาวิ่งไปแล้วมันรู้สึก ไม่ติดตัวไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้ผมชอบ Reebok เงี้ย โดยส่วนตัวผมคิดว่าราคาที่มันใกล้เคียงกันน่ะ คุณภาพมันไม่ได้ต่างกันมากแล้วปัจจุบันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบดีไซน์สีสันแบบไหน ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะฮะ ผมซื้อมาราคาน่าจะประมาณ 1,900 ได้มั้ง เป็นของ Under Armour นะครับ เวลาเหงื่อออกเนี่ยมันจะไม่แห้ง แต่ว่ามันจะให้เสื้อเป็นส่วนหนึ่งของตัวไปเลย ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าพอใส่ อยู่เป็นประจำแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆนะครับสำหรับเสื้อของ Under Armour จริงๆเสื้อ Skechers ก็ไม่เลวนะ แต่ว่าอาจจะต้องดูนิดนึงว่าเป็นเสื้อสำหรับวิ่งโดยเฉพาะ นะครับ ก็จะใส่ได้ดีกว่าเสื้อปกตินะครับ อย่างตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือ เนื้อผ้าบางอย่างอาจจะรู้สึกร้อนๆไปนิดนึงนะ เวลาใส่เวลาแบบอากาศร้อนๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดวันไหนจะต้องไปแข่งหรือว่าซ้อมแบบจริงจังนะครับผมก็จะใส่เสื้อแบบว่าแขนสั้นนะครับ หรือว่าเสื้อกล้ามนั่นเองนะครับ อย่างของโฮก้า เนี่ยตัวเนี้ย ดีเลยใช้ได้นะครับ เสื้อที่ทำกันเองนะครับ อย่างของร้านโอริคาเฟ่อย่างเงี้ยตัวนี้ผมก็ใส่ประจำนะสีสันสวยงามแล้วก็ มี character ดี นะฮะราคาไม่แพงมาก หรือแม้แต่เสื้อ where2run เองอย่างเงี้ยใส่ประจำฮะแน่นอนว่าเสื้อแบบเนี้ยเสื้อที่เรามาทำ custom เองเนี่ยเรื่องของ cutting อะไรต่างๆ เรื่องของรอยเย็บเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect หรอกนะครับ ใส่ไปแรกๆก็จะรู้สึกแบบติดๆขัดๆบ้าง แต่ว่าพอใช้งานไปแล้วเหงื่อออกแล้วก็แทบจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย นะฮะในการสวมใส่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ผมสั่งเสื้อตัวนี้มาเพราะผมได้ยินมาว่า โอ้ตัวนี้มันเจ๋งมากอ่ะ ก็เลยจะต้องมาดูซะหน่อยว่า มันเป็นยังไง เรามาแกะกล่องดูกันเลยนะ ผมสั่งเสื้อตัวนี้มาจากร้าน runnercart ใครชอบวิ่งเทรลอุปกรณ์เทรลต่างๆเนี่ย runnercart ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูณตอนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีแทบจะทุกแบรนด์ขาย แต่ว่าที่พิเศษก็คือนี่ครับเสื้อตัวนี้นี่คือเสื้อ Steigen นะครับ ราคา 2,990 บาท ตัวนี้เนี่ยผมอยากลองมาก แล้วก็เรื่องของสีสันเนี่ย ผมเห็นครั้งแรกปุ๊บผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผมต้องซื้อเสื้อตัวนี้ว่ะเพราะว่าลายเนี่ยมันต้องมาก่อนนะฮะผมก็เลยสั่งมาเลยไม่รีรอติดต่อคุณชัย runnercart ไปบอกว่าเฮ้ยลายนี้เหลือเปล่า ตัวนี้ผมใส่ไซส์ M นะครับ ปกติผมใส่เสื้ออก 40 42 นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ Steigen คุณชัยเขาก็แนะนำว่าเป็นไซส์ M นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเป็นยังไง ส่วนประกอบของเสื้อตัวนี้ก็คือ 95% โพลีเอสเตอร์แล้วก็ 5% Spandex ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่มาตรฐานพรีเมียมอยู่แล้วนะครับสำหรับเสื้อออกกำลังกายแบบนี้ เขาว่ากันว่านี่คือเสื้อที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกนะครับ ในไซส์ M เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 39 กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากๆนะครับ คราวนี้เรามาดูงานกันนิดนึงนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อ Steigen เนี่ยเขาจะไม่มีรอยเย็บรอยตะเข็บนะครับ เพราะว่างานที่เขาใช้ในการต่อหรือว่าเชื่อมชิ้นผ้าเนี่ยเขาใช้งานกาวนะครับ คราวนี้หลายๆคนถามว่างานกาวเนี่ยมันจะมีความคงทนไหม ตรงส่วนที่มันเป็นบริเวณรอยต่อของเสื้อเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีการเย็บมาให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของความคงทนเนี่ยอันนี้ผมก็ยังบอกไม่ได้ แต่ว่าใน long term แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีว่ามันโอเคไหมกับเสื้อตัวนี้นะครับ เรื่องของการตัดเย็บนะครับจะเป็นแบบ laser cut นะครับรอบตัวเลยไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอแขน ด้านหลังนะฮะรูระบายอากาศต่างๆ และที่สำคัญลายนี้มันโดนผมมากเนี่ยลาย The Flash เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูว่าสวมใส่แล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงกับเสื้อ steigen K2 Pro ตัวนี้ โอเคครับผมจบไปแล้วฮะกับการทดสอบวิ่ง 5 โลกับเจ้าเสื้อ steigen K2 Pro ตัวนี้ ใน pace ที่ช้าแล้วก็ pace ที่เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผมชอบนะ ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าเรื่องของ laser cut เรื่องของจุดสัมผัสต่างๆของเสื้อตัวนี้มันแทบจะไม่รู้สึกเลย เหมือนเราวิ่งตัวเปล่า เนื้อผ้ามันดูดเหงื่อเข้ามาแล้วมันก็แปะไปกับตัว มันเหมือนเราเอาพวกผ้าเย็นอะไรเงี้ยมาแปะตามตัวทำให้อุณหภูมิในร่างกายมันลดลงนะครับ แล้วก็วิ่งได้สบายขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอาจจะไม่ชินหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับการใส่เสื้อกล้ามวิ่งแบบนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกเขินๆนิดนึงเพราะว่าเวลาวิ่งไปแล้วเหงื่อมันดูดเข้ามาที่เสื้อมันจะมาแปะที่ตัว ก็ใครไม่ชินก็อาจจะรู้สึกแอบเซ็กซี่นิดนึงนะครับ การดูดเหงื่อ ทำได้ดีมาก ระบายอากาศผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็วิ่งไปไม่ได้รู้สึกถึงเหงื่อมันหยดออกมาจากเสื้อนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราแบบว่าใส่เสื้อวิ่งอ่ะแล้วมันดูดเหงื่อเข้าไปเยอะๆ แล้วเหงื่อมันจะหยดออกมาตามทางอะไรเงี้ย อันนั้นบางทีก็เกิดความรำคาญได้ แต่ว่าตัวเนี้ยผมไม่รู้สึกเลย นะครับ สังเกตดูว่า เนื้อผ้าฮะแนบไปกับตัวแล้วก็ ดูดเข้ามาแบบนี้ ติดตัวถามว่าคุ้มค่าไหมในราคา 3,000 บาท จากมุมมองของผมที่มีทั้งเสื้อฟรี 100 บาท จนถึงเสื้อวิ่งที่แพงที่สุดที่ผมเคยมีคือ 5,000 บาท ผมต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าจะต้องจ่าย 3,000 ให้ได้กับคุณภาพแบบนี้ ก็คุ้มค่านะ เพราะว่าผมใส่วิ่งเป็นประจำแน่นอน แล้วก็ ผมคิดว่าผมใส่ได้อีกยาวนาน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีงบประมาณในการซื้อเสื้อวิ่งราคาแพงขนาดนี้นะครับ มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อนะฮะ จะใส่อะไรก็วิ่งได้เหมือนกันนะครับ ใส่เสื้อ100 บาท เสื้อฟรี เสื้อยืดได้หมดนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินมากมายเพื่อให้ได้accessory แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจะสัมผัสถึงเทคโนโลยี ความรู้สึกที่สบายนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง การจับจ่าย ซื้อของแบบนี้ ลองดูสักครั้งกับ steigen K2 Pro ตัวนี้ครับ ผมว่า น่าจะชอบแน่นอนนะฮะสำหรับสายเทคโนโลยีสายวิ่งสายแฟชั่นจัดไป นะฮะบอกเลยว่า โคตรแจ่ม นะครับ โดยเฉพาะลายนี้นะ ให้ไวเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่ามีจำนวนจำกัดหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ อยากจะไปดูลายอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามรายละเอียดนะครับ ลองไปดูได้ที่ร้าน runnercart.com นะครับ หรือว่าไปที่ Facebook ของ runnercart ก็ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก ตอบคำถามดีมาก นะครับ ลองสอบถามดูนะครับว่า ยังมีแบบนี้เหลือไหม ถ้าสนใจก็จัดไปครับ วันนี้ผมเต้ยwhere2run ขอลาไปก่อนนะครับ กับการรีวิวเสื้อวิ่ง steigen K2 Pro ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหน้ากับวิดีโอต่อไป จะเป็นอะไรรอติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ